จะได้รับความสะดวกสบายใครมีปัญหาอะไรก็บอกกับทีมงานอย่างไรเพราะว่าบางคนก็จะเป็นคนเก่าแต่อาจจะมีหลาย
เมื่อได้รับความไว้วางใจให้เข้ามาทำงาน ก็จะมาทำงานนั้นๆและสุดท้ายปลายทางก็จะไปอยู่ที่ประโยชน์ของพี่น้องประชาชน การที่คนไทย กับพี่น้องคนไทยอื่นๆต่อไป แต่ยังรวมถึงการทำงานมากกว่า ไม่เพียงแต่จะเป็นฝ่ายที่รับข้อมูลข่าวสารเท่านั้นค่ะ
ก็ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ สมาชิกของชาวอปมในอดีตนะครับเป็นอปครับสิบสองแห่งทั่วประเทศมีสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด
ถูกไหมฮะ เราถึงเอาเข้ามาแก้ไข ถูกไหมครับอ่าเพราะนั้นท่านต้องพิจารณาสัอย่างนี้เรียกว่างาน ป้องกันถูกต้อง นะเพราะ
นะคะได้นำเครือข่ายประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนและ
เพราะท่านดูงานแล้วท่านจะเบื่อไปดูประวัติองค์กรอะไรพวกนี้ <laughs> เราจะเห็นเลยนะ <laughs> จะเป็นจะเป็นวัยที่เรายังชื่นชอบแม้ไม่ฟังไม่ซื้อวิทยุแต่เขามีคอมพิวเตอร์เราก็เลยว่าทำยังไงให้วิทยุมันไปออกในที่แบบเดิมๆมันก็คงจะจบลงไปในไม่นานนะฮะ ก็เลยดูว่าการภาคพื้นดินนะครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ area เฉพาะเพชรบุรี
ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดไม่
สนุกไม่คน
แล้วก็ป้าด้วย
เริ่ม